สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับพรนะคะเซลล์จากโยรัชดาค่ะวันนี้พรมีรถเล็กที่กำลังเป็นที่นิยมนะตอนนี้เลยค่ะมาแนะนำนะคะเป็นตัวนี้เลยค่ะ TOYOTA VIOS นะคะ 1.5S นะคะเป็นตัวท็อปเลยปี 2016 เดี๋ยวพรจะพาดูรอบๆกันนะคะว่าตัวนี้นะคะ ของเขาจะมีอะไรบ้างนะคะในส่วนของกระจังหน้านะคะจะเป็นแบบรมดำนะคะที่เป็นชุดแต่ง เดี๋ยวดูใกล้ๆเลยค่ะที่มาพร้อมกับตัวไฟนะคะแบบโปรเจคเตอร์ค่ะของเขาจะโฉบเฉี่ยวมากเลยนะคะแล้วก็จะมีไฟตัดหมอกแบบคู่หน้านะคะ ในส่วนของล้อนะคะจะเป็นล้อแม็กขอบ 16 นะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวตรงข้างกระจกมองข้างนะคะคือบอกเลยว่าคันนี้คือลูกค้าออกไปนี่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยค่ะ คือคันนี้ครบ และเดี๋ยวพรจะพามาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังเขาบอกเลยว่าใส่ของได้เยอะมากๆเลยนะคะ กว้างขวาง สะดวกสบาย แล้วก็เดี๋ยวพรพาไปดูภายในของเขานะคะว่ามีอะไรบ้าง ในส่วนของภายในของเขานะคะจะตกแต่งในโทนสีดำที่ออกแนวแบบสปอร์ตสปอร์ตดูแบบเรียบๆ ในส่วนของกระจกข้างนะคะจะเป็นระบบไฟฟ้าแล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นระบบ push start ที่ควบคุมด้วยรีโมทกุญแจนะคะโดยที่ลูกค้าไม่ต้องเสียบกุญแจสะดวกสบายมากๆในส่วนของพวงมาลัยนะคะจะเป็นหุ้มหนังตัวนี้หุ้มหนังแล้วก็พวงมาลัยนะคะจะเป็นในรูปแบบ multifunction นะคะคือสามารถควบคุมเครื่องเสียงได้ตรงจุดนี้เลยค่ะสะดวกสบายในการขับขี่มากๆแล้วก็ในส่วนของแอร์นะคะแอร์จะเป็นแอร์อัตโนมัตินะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นการแสดงหน้าจอ แบบประหยัด แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันนะคะด้านหลังจะบอกได้เลยว่ากว้างขวางแล้วก็นั่งสบายมากเลยค่ะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาต่อกัน ในตัวของเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,500 ซีซี เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะที่รองรับ E85 บอกได้เลยว่าคันนี้นะคะประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะคือเหมาะสำหรับที่ใช้ในเมืองหรือว่าใช้ที่ต่างจังหวัดได้หมดเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ตอนนี้กำลังมองหารถเล็กๆผ่อนสบายๆพอแนะนำคันนี้เลยนะคะ TOYOTA VIOS 1.5S ตัวท็อปสุดปี 2010 สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนแล้วมาเจอกันในคลิปหน้าว่าพรจะพามาดูรถอะไรสวัสดีค่ะ